นิคกี้พาวเวอร์ฟูลมายด์ ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ดีๆ เพื่อเพิ่มพลังใจ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อเรื่อง คาถาวิเศษ 3 อย่างเพื่อเสริมความร่ำรวย ตอนนี้ลองมาฟังดูนะคะว่าคาถาวิเศษ 3 อย่างที่จะเสริมความร่ำรวยของทุกท่านนั้นมีอะไรบ้าง 1. หัวเย็น 2. เท้าอุ่น 3. ไม่กินอิ่ม 3 อย่างนี้นะคะ เป็นคาถาวิเศษใช้ปฏิบัติได้ง่ายๆ แล้วจะเสริมความร่ำรวยของท่านได้อย่างดี หัวเย็น เท้าอุ่น ไม่กินอิ่ม เป็นภาษิตเตือนใจให้เติมเต็มชีวิตด้วยสิ่งเล็กน้อยพวกนี้ และเป็นวินัยของสงฆ์ในสมัยอดีตกาล ในวิชาแพทย์เกาหลีโบราณ มีคำว่าหัวเย็น เท้าอุ่นอยู่ด้วย เป็นการแนะนำถึงสุขภาพที่ดีว่า หัวต้องเย็นสบาย และเท้าต้องอบอุ่นเสมอ สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้อีกเรื่องก็คือ ห้ามกินอิ่มเกินไป ถ้ารู้สึกว่าในท้องมีอาหารประมาณ 80% ควรหยุดกินได้แล้ว เมื่อทำตามคำแนะนำดังกล่าว ร่างกายเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ช่วยป้องกันโรคจากภาวะท้องอืดท้องเฟ้อ และไม่ป่วยไข้ สัตว์ทั้งหลายเคลื่อนไหวเสมอ ต่างจากมนุษย์ แม้พวกมันจะไม่ใส่ใจสุขภาพ ก็ยังมีชีวิตได้ตามปกติ ในขณะที่มนุษย์จำเป็นต้องดูแลร่างกายให้ดี ถึงจะอยู่ได้โดยไม่เจ็บป่วย แนวคิดเรื่องการไม่กินอิ่มมาก มาจากหนังสือของมิชิโนะ นัมโบคุ นักลงทุนผู้โดดเด่น และนักวิชาการพยากรณ์ของชาวญี่ปุ่น ไม่ใช่แค่กินอาหารให้พอดีเพื่อสุขภาพ แต่ยังใช้เป็นข้อคิดในการหาเงิน เก็บเงิน และใช้เงินได้ทั้งหมด เวลาหาเงิน เราต้องขยันทุ่มเท ต้องลงพื้นที่ ศึกษาและเข้าใจให้ทะลุปรุโปร่ง เวลาใช้เงิน เราต้องใช้สติปัญญา ตัดสินด้วยความรอบคอบ เวลาลงทุน เราต้องไม่ละโมบโลภมาก การลุกขึ้นก่อนท้องอิ่ม ช่วยทำให้มีชีวิตยืนยาว การไม่โลภมาก ทำให้เราได้กำไรอย่างเหมาะสมที่สุด ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ เปรียบเทียบกับการซื้อขายหุ้น เช่น บอกว่า การปล่อยวางให้ท้องว่าง ช่วงเวลาที่ปล่อยขายหุ้น ยากพอๆกับตอนที่ช้อนซื้อ ต้องจับจังหวะการซื้อให้ถูกต้อง จึงจะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าล้มเหลวตอนขาย ก็อาจสูญแม้กระทั่งเงินต้น ที่เราไม่กล้าตัดใจปล่อยขาย เป็นผลพวงมาจากความโลภ เราต้องควบคุมความโลภของตัวเอง ถึงจะปล่อยขายได้ในจังหวะที่ดีที่สุด สมมุติว่ามีนาฬิกาดิจิตอลเรือนหนึ่ง หากเราต้องการให้เลขทศนิยมในหลักวินาทีหยุดด้วยแต้มที่สูงที่สุด ด้วยความโลภเลขอาจเลยข้ามไปอย่างง่ายดาย หากคิดจะได้กำไรจากการลงทุน 100% สุดท้ายอาจกลายเป็น 0% กำไร 80% อาจอยู่ในจุดที่ดีที่สุดแล้วก็ได้ หัวเย็น เท้าอุ่น ไม่กินอิ่ม ถ้าทุกท่านนำไปใช้ ก็คงเป็นเรื่องที่ดีไม่น้อย เพราะคาถาวิเศษ3อย่างนี้ สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ เปรียบเทียบง่ายๆนะคะ ถ้าจะให้มองเห็นภาพชัดเจน ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพที่ดีนั่นเอง ว่าหัวเราต้องเย็นสบาย ไม่เจ็บป่วย ไม่เจ็บไข้ และเท้าเราต้องอบอุ่นอยู่เสมอ สามารถก้าวเดินไปได้อย่างมั่นคง และท้องต้องไม่กินอิ่มเกินไป เพราะเมื่อเราทานอิ่มมากเกินไป อาจจะแสดงถึงความละโมบ โลภมากที่เราอยากได้เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นนั่นเอง นี่คือปรัชญาง่ายๆของชาวเกาหลี ที่อยากนำมาฝากทุกท่านไว้ให้เป็นข้อคิดในชีวิตประจำวันได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามมาจนถึงตอนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้แก่ NickyPowerfulMind ขอบคุณที่กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้อื่นนะคะ Have a powerful mind สวัสดีค่ะ